สวัสดีครับ เจอริชาร์ดครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้เรามาเจอในตู้รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสาม นะ คือรุ่น Comfort Plus รุ่นที่ขายดีที่สุดในในปัจจุบันในปีนี้ ปีนี้เราขาย แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Comfort Plus Comfort Plus มีอะไรมั่ง ก็เหมือนเดิมกับ Comfort แต่มีเพิ่ม สอง จุดที่สำคัญมากสำหรับคนที่เขาคอมเมนต์มาว่าเขาอยากได้อัปเกรด และคราวนี้เขาบางครั้งบางคนก็กลับมาอัปเกรดแล้วคือใส่แท็งน้ำ แปดสิบ ลิตรของพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีต่อท่อน้ำคราวนี้เขาขี้เกียจเสียบปลั๊ก ยู เอส บี นะคือเพื่อให้ save เงินจากพรีเมียมมาเป็นใน Comfort Comfort มันก็ถูกกว่า นะถูกกว่า หนึ่งแสน บาท เพื่อ save เงินก็ทำงานมากขึ้น แต่สุดท้ายลูกค้าเขาอยากจะให้ความสะดวกสบายมากขึ้น ก็แปลว่าเราต้องอัปเกรดเอเรียกว่าอะไรฟังก์ชันเข้าไป แล้วก็ใส่ สอง อย่างที่เอ่อ Comfort ไม่มีคือแทงน้ำ แปดสิบ ลิตรของพรีเมียมเติมครั้งหนึ่ง แปดสิบ ลิตร เพื่อใช้ในตู้นี้ ตู้นี้จะยิงน้ำเข้าไปในอ่างล้างจาน ห้องน้ำฝักบัว ก๊อกแปรงฟันนะครับ คราวนี้เวลาเราจะอัปเกรดต่อมาเราจะใส่เครื่องทำน้ำร้อนได้เพราะเรามีปั๊มน้ำมีแรงดันเข้าไปนะครับ นี่ แปดสิบ ลิตรเหมือนพรีเมียมเลย ต่อมาลูกค้าเขาขี้เกียจเหมือนเดิมเขาเขาอยากได้ความสะดวกสบายคือ ชาร์จไฟ แอล อี ดี เนี่ยเดี๋ยวนี้เราต่อไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดทั้งคันกับแบตเตอรี่ของเราที่ ห้าสิบ แอมป์แล้ว แอร์ ห้าสิบ แอมป์มันใช้แค่ปั๊มน้ำกับไฟแสงสว่างนิดเดียวไม่กินนะไม่กินไฟฟ้าเลยนะครับคุณจะใส่ทีวีคุณจะใส่ พัดลมพัดลมเพิ่มอะไรเงี้ยก็ได้เพราะ ห้าสิบ แอมป์ยังไงเหลือเหลือนะครับแล้วคันนี้จะใช้ สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมคือเรามี ห้าสิบ แอมป์เพื่อชาร์จ ใช้พัดลมดูดอากาศ ใช้แสงสว่างแล้วก็ใช้ปั๊มน้ำนะครับไอเนี้ยก็เหมือนเดิมคือฟังก์ชันของมันคือตรงนี้ที่นอน เลื่อนมาถึงจนตู้นี้พื้นที่นอนคือ สอง เมตร ความยาวความกว้างเอ่อเมตรเจ็ดสิบโอเคตอนนี้ที่โต๊ะกินข้าวมาดูบ้างโต๊ะกินข้าวนั่งได้สี่คนนะ เนี่ยโต๊ะไม้อย่างยังรู้เลยไอ้นี้เลยมีเบาะพับลงมาตอนกลางคืนเป็นที่นอนให้เด็ก พื้นที่นอนสำหรับเด็กคือความกว้างหนึ่งเมตร ความยาวเมตรเจ็ดสิบเอ่อเด็กเมตรเจ็ดสิบเป็นเด็กที่โตแล้วนะผู้ใหญ่แล้วคนไทยบางคนก็ไม่สูงไม่ไม่เท่า เมตรเจ็ดสิบด้วยคราวนี้นอนได้สบายเมื่อที่ชาตินอนข้างล่างเพราะที่ชาติกลนอ่าลูกเมียนอนข้างบนโอเคก็เหมือนกันทำให้สบายขึ้น นี่คือฟังก์ชันของเราเหมือนเดิมที่นอนพร้อมแคมปิ้งเลยมีที่มีฟูกให้นะเลื่อนถาดนี่มาชนกำแพง แล้วก็ดันเตียงดันฟูกเข้าไปก็นอนได้แล้วนะครับตอนนี้เหมือนเดิมที่เรามีคือพัดลมดูดอากาศตอนนี้พัดลมดูดอากาศเนี่ยแล้วก็หมุน นะพัดลมดูดอากาศ มันทั้งดูทั้งเป่านะแล้วแต่เราจะใช้ฟังก์ชันอะไร ตรงนี้เรามีนี่ม่าน ม่านฝั่งนี้มีเห็นม่านนะนี่ม่านอยู่นี่นะอ่านี่ม่านนะเวลาเราปิดไปก็จะมีอ่าเรียกว่า อ่า อะไรมุงลวดกันแมลงเข้ามารบกวนเรา โอเคคราวนี้มีฉนวนบุฉนวนกันความร้อนให้นะคือไอ้นี่เป็นหนึ่งชั้นครึ่งข้างล่างสองชั้นข้างบนหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นบวกกับฉนวนกันความร้อนนะตอนนี้เรามี shelf ใส่ของเหมือนเดิมเยอะแยะเลย เพื่อใส่กับข้าวมาม่าเสื้อผ้าของเล่นอะไรทุกทุกทุกอย่างครบโอเคหันมาคราวนี้มั่งเดี๋ยวเดินมา cameraman มาคราวนี้เดินเจอริชาร์ดเนี่ยดูนี่นี่คือเรียกว่า center port ตู้นี้เก็บของได้ใส่สองใส่สองช่องโอเค ข้างล่างนี่คือแบตเตอรี่ นี่ห้าสิบแอมป์อยู่ในนี้ นะเนี่ยแบตเตอรี่ห้าสิบแอมป์โอเค เออนี่คือเราออกแบบมาอย่างดีคือ นี่ครับเป็นประวัติของริชาร์ดคือเป็นอดีตนักแข่งรถเราจะใส่น้ำหนักให้ให้ต่ำที่สุดคือให้น้ำอยู่ใต้ใต้พื้นสุดแบตเตอรี่ลูกนะลูกใหญ่หนักอยู่ใต้สุดและของที่เบาๆอยู่ข้างบนคือการขับรถแล้วมันจะไม่เอ่อโค้งไปโค้งมาแล้วมันจะทรงตัวได้ดีกว่านะครับนี่เรามีนี่เขาเรียกว่าแผ่น control control center มี main switch ปิดไฟฟ้า นี่ solar charger เนี่ย แล้วมีปลั๊ก ยู เอส บี สองอันตรงนี้นะ บวกอีกสองอันมีสี่ตัว ชาร์จมือถือได้สี่ตัวนะเนี่ยนะตรงนี้ตรงนี้ต่อมาเรามี main switch เนี่ยเปิดไฟเนี่ยแสงสว่างแล้วเปิดไฟดับได้อันนี้คือ เอ่อเรียกว่าอะไร เอ่อ water gauge เพื่อดูว่าเรามีน้ำเยอะเปล่าในถังแทงน้ำเพราะเรามีแทงน้ำแปดสิบลิตรแล้วนะครับโอเคนี่มัน full เต็ม มาดูต่อมาตรงนี้ในห้องน้ำนี่ให้ดู ส้วม เนี่ยนะส้วมนี่เป็นชักโครก นะนี่แถมให้เลยมีส้วมให้ใหม่เอี่ยมตรงนี้เรามีก๊อกน้ำ เปิดปั๊บน้ำหน่อย เนี่ยเปิดน้ำดูให้น้ำไหลให้น้ำไหลเนี่ยนะ ปึ๊บนี่รองน้ำล้างจานล้างหน้าอันนี้ เออนี่เป็นอะไรฝักบัวอาบน้ำ นะฝักบัวอาบน้ำ เออ คราวนี้เราสบายแล้วเรามีตู้เก็บของเก็บเครื่องสำอางของคนคุณผู้หญิง เรามีไฟแสงสว่างให้ต่อไฟแล้วเรียบร้อยมีที่วางถาดวางแปะมายายาสีฟันแปรงสีฟันตรงนี้เรามีที่แขวนผ้า นะตรงนี้เรามีกระจก นะอย่างดีอย่างหรูเลยนะโอเคนี่คือฟังก์ชันของเราที่มีพื้นฐานของ camper ของเราต่อมาหันมาดูข้างครัวมั่ง ครัวเราจะมีอะไรมั่งนี่เห็นเปล่าริชาร์ดแถมครัวให้ครัวเรามีเตาแก๊ส เตาแก๊สปิกนิกเพราะอะไร สำหรับตอนเช้าเราทำอาหารไทยมีกลิ่นนะเหมาะสมเราทำกับข้าวคือ อย่าทำข้างในดีกว่าอ่ะข้างในนี้คืออะไร ชงน้ำร้อน กาแฟโจ๊กแล้วก็มาม่า ดีสุดตอนเช้า breakfast นะแล้วต่อมาเรามีเนี่ยเขาเรียก splash guard กันกระเด็นนะเรามีก๊อกน้ำนี้เนี่ยเปิดน้ำให้ดูเห็นไหมเนี่ยอ่างล้างจานแล้วมีต่อท่อน้ำแล้วคราวนี้เรามี อ่าปั๊มน้ำก๊อกน้ำนี่เก็บตู้เก็บของใส่มาม่าใส่เลยเนี่ยนี่แอร์ของเราเนี่ยเห็นแอร์ว่าเนี่ยแอร์สองพัน บี ที ยู นะอย่างดีเลย มันแต่เข้า run บน สองร้อยยี่สิบ นะ คือไม่ใช่แบตเตอรี่ นี่จะเป็นตู้ของฝรั่งคือ สนามแคมปิ้งเขามีปลั๊กเสียบคุณก็เสียบปลั๊กไป อุทยานแห่งชาติชาติหนึ่งบาทหนึ่งร้อยบาทต่อคืน สนามเอกชนสองร้อยบาทถึงสามร้อยบาทแค่นั้นเอง นี่คือเตาแก๊สเวลาทำกับข้าวไปทำข้างนอกนะเอาเนี่ยก็เอาออกข้างนอกได้ ต่อมา นี่เรามีเตาแก๊สแล้วเรามีถัง cooler ถัง cooler สำหรับประเทศไทยคืออะไรนี่ยี่สิบลิตรยี่สิบห้าลิตรเราแกะเอามา ใส่เบียร์นะ แล้วก็เอ่อ ยี่สิบห้าลิตรคนไทยไม่ค่อยรู้ว่าแปลว่าอะไร แต่อธิบายให้ภาษาเอ่อคนที่เชี่ยวชาญคือเลย คุณใส่เบียร์ได้หนึ่งถังนะหกลิตรหกใหญ่หกเอ่อหกเอ่อขวดใหญ่นะนะแต่ในในหนึ่งลังโบกแถมน้ำแข็งได้อีก เอ่อสองถุง อ่ะสองถุงถุงละเจ็ดบาทสิบสี่บาท ก็คุณได้ไปเที่ยวแล้วอย่างอย่างดีแล้วคนจะมีน้ำเย็นเบียร์เย็นกินสบายๆ แล้วเราปิดมาก็เป็น countertop ตัดผ้าทำกับข้าว แล้วก็เอาใส่เตานี้ได้นะแล้วมีอ่างล้างจานสมบูรณ์แบบ นะครบเลยเห็นป่ะ เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยดีป่ะ เจ๋งไหม เออเนี่ยคือ camper รุ่นใหม่ของล่าสุดของเอ่อ Avenger Box ปี สองพันยี่สิบสาม เรียกว่า Comfort Plus นี่ออกราคาหน่อยนะคือ Factory Direct สองแสนเจ็ดหมื่น ยังไม่รวม แวต นะ คือมี ฟังก์ชันของพรีเมียมคือแทงน้ำ แปดสิบ ลิตร ต่อให้หมด มีปั๊มน้ำ มีแทงน้ำ มีเอ่อ water gauge เพื่อวัดความสูงของน้ำระดับน้ำอยู่เท่าไหร่ แล้วเราก็มีต่อระบบสายไฟฟ้าให้เหมือนกันนะ คือเหมือนพรีเมียมเลยอย่างสบายคราวนี้เอ่อได้ความสะดวกสบายระดับเอ่อเกือบเท่าพรีเมียม แต่ถูกกว่าอีก แปดหมื่น โอเค ก็คุ้มค่านะอ่าตอนนี้เราก็ พร้อมผลิตแล้วแล้วเราก็ส่งได้เอ่อปีนี้ส่งไป ยี่สิบ คันแล้วมั้งนะมากกว่า ยี่สิบ คัน ก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในปัจจุบันของ Avenger Box โอเค แล้วเหมือนเดิม อย่าลืมนะ อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืม subscribe บ๊ายบาย เจอกันอีกครั้งหนึ่ง